หก โสตาปันนสูตร ว่าด้วยพระโสดาบัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกประการนี้ อินทรีย์หกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ หก มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดความเกิด ความดับ คุณโทษ และเครื่องสลัดออกจากอินทรีย์หกประการนี้ ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นอริยสาวกนี้ เรากล่าวว่าเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า โสตาปันนสูตรที่หก จบ